สวัสดีครับกับผม KSGAMER นะฮะนี่เรากลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้เราจะมาวิ่ง Lisa เวล 45 นะฮะ เพื่อที่เราจะได้แคปซูลเลเวล 160 อ่ะ ก่อนจะไปดูกันนะฮะ ใครยังไม่กด Subscribe ให้กับผมนะฮะ กด sub ให้ผมด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นการขอบคุณอย่างมาก แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย ผมขอแค่นี้ กดไลค์ไม่เสียตังค์กด sub ไม่เสียตังค์นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ไม่กดนะกูบอกเลยว่า กดเถอะครับ แค่นั้นเลย ขายอะไรวะ ขายเครื่อง2.6 ออกเฮ้ยคนก็รู้เลยว่าอัดต่อ โอเค ลุยลุยลุยเราจะมาหาแคปซูลนี้นะฮะ เม็ดละ1 ล้าน เพื่อเอาไปขาย หรือไม่ก็เก็บสะสมแล้วเปิดเอง ตัวแคปซูลนี้สามารถ drop ได้ที่ Lisa นะ ผมคิดว่าน่าจะ drop ทั้งเวล3เวล4แต่มันเวล3ขึ้นไป ผมจะลองวิ่งทั้ง 2 อันเลยแล้วกัน เราจะเริ่มจากการวิ่งเวล3ก่อน ให้ดูนะว่าคุณ Lisa เนี่ยเขาเป็นยังไงนะฮะ Let's go แล้วมันได้ EXP เยอะมากนะสำหรับ Lisa เนี่ย เราสามารถฟาร์มเวลได้ด้วย แล้วเราไม่มีเสียงเครื่องยนต์ เราเปิดเสียงเครื่องยนต์กวน ติชิงแมนมันแมน โอเค แต่เวล4น่าจะยากขึ้นมาสักนิดนึง เวล3นี้ผม วิ่งผ่านแบบเวลาฉิวเฉียดด้วยเนาะ ไม่ได้ผ่านแบบขาดลอย เหมือนความเร็วรถผมไม่พอ เผื่ออาจจะวิ่งได้แค่เวล3เดี๋ยวเราจะลองเวล4สักรอบหนึ่งแล้วกันว่าเราจะวิ่งผ่านหรือเปล่า แล้วกระตุกแล้วกระตุกแล้วแหลกแล้วแหลกแล้วแหลกกูน ผมก็จะมาวิ่งเวล3นี้สัก3รอบ4รอบว่าเราจะได้แคปซูลหรือเปล่านะฮะ เป็นไงเป็นไงการบังคับรถของผมเป็นไงโอ้โห ผมเลยบอกว่าผมเมื่อวานผมไปซ้อมมาแล้วจริง ผมไปลองวิ่งมาแล้วว่ามันโอเคหรือเปล่า พอรู้ว่ามันโอเคก็เลยมาวิ่งให้ดูซะเลย โอ๊ยสัตว์เอ้ยสาวเวนนี่ทำให้กูดูแย่นะ เป็นไง บูม ด้วย boost พลังเฮ้ยเห็นเอฟเฟกต์ boost ไหม เอฟเฟกต์ boost สีส้มเอ้ยสีเหลืองอะมันจะขึ้นเฉพาะคนที่รถ320ขึ้นไปนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามากกว่านั้นแล้ว boost จะเป็นสีอะไรแต่ผมรู้สึกว่าการอัดคลิปครั้งนี้ของผมมันดูกระตุกจุงเบย นี่ วิ่งง่ายเวล3อะวิ่งรถ320นี่คือผ่านสบาย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวล4นี่มันต้อง340หรือเปล่าไม่งั้นมันจะไม่ทันเวลา แต่ได้ EXP เยอะมากตัวเนี้ย แต่ easy บอกเลย แต่ต้นคลิปอาจจะกระตุกหน่อยก็ ขออภัยนะฮะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันไอสัตว์พูดแค่นี้แหละไอเวน หยอกนะหยอกหยอก เพราะถ้าพิมพ์หยาบมาYouTube มันจะแบนนะฮะ เวลาพิมพ์อะไรก็คิดนิดนึงนะฮะ สามารถพูดคุยกับผมได้นะฮะโดยการพิมพ์ อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันนะฮะ ช่วยผมคิดคอนเทนต์หน่อยผมคิดไม่ค่อยออกหรอกจริงช่วงนี้ตันมาก แต่ผมก็อยากทำคลิป raycity ออกมาเรื่อยๆ นี่ผมพูดขนาดนี้แล้ว ถ้าปุ่มติดตามมันยังไม่สีเทาอ่ะก็กดซะนะ โอเคไปต่อ เห็นไหมวิ่งง่ายแต่ผมแนะนำว่าอย่าชนเยอะเมื่อวานผมชนไป3ทีเวลามันหายไปเยอะมาก แต่ผมเคยวิ่งเวล4ผ่านแล้วนะ แต่จำไม่ได้ว่า ลดความเร็วเท่านี้หรือเปล่า และวิ่งผ่านแบบ perfect แค่ไหน แล้วดู quest มาดิ quest มันกระโดดลบ704 700อะไร740แล้วกระโดดใครมันจะไม่กระโดดได้วะ รถแม่งติดขนาดนี้ดูเลย แต่มันก็แลกจากการที่เราได้เฉี่ยวแบบว่าเยอะมาก เป็นไง กลุ่มกิ้มกลุ่มกิ้มได้ยินเสียงปะ สุดยอดไปเลยวะ เรียบร้อย เกลือ ไม่ได้อะไรเลยตอนนี้แล้ววิธีกับผมก็คือกลับเข้าเมืองแล้วก็ เข้ามาใหม่มันจะไวกว่าที่เรา ขับไปหา Lisa โดยตรง รอบหนึ่งที่เราวิ่งก็ตกประมาณกับว่า4นาทีได้ โอกาส drop เนี่ยไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่รู้สึกว่ามันได้ยากผมวิ่งออกยังไม่ได้สักเม็ดเลย มันก็เลยเม็ดละล้านไง เพราะมันได้ยาก อารมณ์มัน drop ทีนึงได้เงิน M หนึ่งอะ โอเค รอบนี้เราจะมาลอง hardcore ดูบ้างนะว่าเราจะผ่านหรือเปล่า EXP ห่างกันก็ ประมาณ 5,000 ได้ EXP ลดประมาณ 3,000 โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ และเหมือนว่าถ้าเราวิ่ง hardcore ผ่านเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์ของ บอสตัวนี้ด้วย คือเหมือนมันจะรี7วันครั้งอะ เราจะได้ max 10มาใช้นะฮะ ความเร็วจะเพิ่มมา 0.3 หน่วย น่าจะประมาณนี้ เราต้องมาลุ้นด้วยว่าผมจะผ่านหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่พอใจมันแบบว่าเด้งขึ้นง่ายมากนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะยาก เพราะว่าผมมีรถ VeloceR อยู่ VeloceR ผมมัน มีเซ็ตพอใจบวก2ที่ผมซื้อมา แต่ยังไม่ได้เอามารีวิวสักที ไม่รู้จะรีวิวอะไรดี คิดไม่ออก เอาไปวิ่งไอฮารูน่าก็วิ่งไม่ผ่าน วันนั้นผ่านเพราะแบบว่าดื้อดึงเลยผ่านได้ ตอนนี้วิ่งไม่ผ่านละ วันนั้นมีบัฟโหดด้วย เลยผ่าน มีใบกงใบกด แต่จริงอันนี้ GM มันแล้วก็ใครที่ผมบอกไปยังวะ ใครที่แบบว่าดูคลิปกระโดดอ่ะมันสามารถทำได้นะฮะ โดยไปรับของหน้าเว็บ เดี๋ยววันไหนจะ live stream ให้ดูแล้วกันนะฮะ วิ่งเซต3เก็บเวล Lisa 2 ชั่วโมง ต้องเอาเซต3มารีวิวด้วย มีคอนเทนต์อีกบานนะฮะตอนนี้ที่ให้ทำ โอ้ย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  เฮ้ยเวลาใช้ได้นะ แปลว่านี่แน่เลย quest มันแค่ quest ยากกว่าชัวร์เลยแบบว่า อันนั้นมันกระโดดนะอันนี้มันเมารถอย่างงี้ปะ แต่เวลามันดูพอๆกันเลยอ๋อมันมีจุดเพิ่มอีกด้วยว่ะ จุดเพิ่มอีกจุดหนึ่ง น่าจะทันมั้ง มันเป็น quest ที่ใช้ความเร็วล้วนๆเลยตรงสะพานเป็นทางยาวรถไม่ค่อยมี น่าเปลี่ยนชื่อนะ Lisa ถ้ารถมึงไม่เร็วมึงไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ แต่รถกูเร็วกว่าโทษทีนะ320ไอ้สัตว์คนอื่นเขาวิ่งกัน380 <laughs> แต่คนอื่นวิ่ง380โดยที่ไม่กดบัฟด้วยไอ้เหี้ยเวอร์จัด รถบางคนก็โหดเกิน เฮ้ย อะไรกันครับ อะไรกันครับเนี่ย ทันปะวะ วิ่งวนไกลมากเลยนะ เอาจริงนะผมแทบจะไม่ค่อยชนเลยชนน้อยมาก แต่ทางแม่งโหดมาก เดี๋ยวเริ่มหวั่นๆแล้วว่ามันจะไม่ผ่าน เพราะเนี่ยมันวิ่งมาตรงนี้เราต้องวิ่งกลับไปที่เดิม แล้วกูชนให้ด้วยหนึ่งที เอาล่ะ มาดูกันนะจะทันไหม46วิ โอเค อันนี้อารมณ์เหมือนวิ่งอ้อมเลย มานาก็หมด ได้ตื่นเต้นวะ30วิ เฮ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยว่าไป20วิสุดท้าย ชิบหายแล้วเวลากดดัน ตกแตกตกแตก15เอ้ย15วิ มอน9ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าฮะอดทนไว้กัดฟัน กัดฟันไว้พ่อหนุ่มชิบหายแล้วผิดทาง ผ่าน เกือบไป เกือบไปเมื่อกี้กูเผลอเลี้ยวเข้าปั๊มไอ้สัตว์ นี่ถนนอยู่ตรงนี้กูเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยเมื่อกี้ แต่ก็ยังถือว่าทันนะแต่เราก็ไม่ได้แคปซูลอยู่ดีนะ สรุปก็คือ คลิปนี้กูเกลือมาก drop ไม่ได้ มาดูราคากัน ราคาแพงนะฮะ เพราะว่า drop ยากนั่นเองโอเคเรามา บิงโกแถมส่งท้ายเดี๋ยวไหนผมก็เปิดใบนี้มาละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ มาเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ต้องรอแป๊บหนึ่ง จังหวะนี้เราก็ไปดูราคา ท่อหน่อยดีกว่าว่า ราคาแพงแค่ไหน 4.3 ล้าน เมื่อกี้มันมีคนขายราคาแพงกว่านั้นเราหายไปหมดแล้ววะ ถ้าเราบิงติดใช่ไหม เราจะได้เป็นอันนี้เอ้ย ท่อราคานี้นี่4 ล้าน 4.9 ล้านผมขายอยู่3.9 ล้านขายไม่ออก ถ้าเราบิงติดเราจะขายได้19 ล้าน แล้วผมบิงท่อ X ไปแล้วรอบหนึ่งมันแตก แล้วผมคิดว่าท่อนี้ ทำให้ผม ติดได้นะฮะไปแล้วใช้ของน้อยนะใช้แค่ไข่มุกดำเอง แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันติดยากชัวร์ ไปถ้าตีติดนะผมจะขาย15 ล้าน โอ้โห โอ้ยังไม่ติดดีกว่าเฮีย ไปติดชัวร์ สิ่งที่ได้ปุ๊บ เอ้ย เอ้าไม่ใช่นี่หว่า อ๋อผมเข้าใจแล้วมันบิง3ขั้น อันเนี้ย3.9 ล้านไอ้ที่กูขายเนี่ยมัน อ๋อก็ถูกก็อันเดียวกันนี่หว่าเดี๋ยวก่อน อ๋อมันก็คือท่อ power ถ้าเราบิงต่อจะได้แล อ๋อที่กูมีมันไม่ใช่ที่กูมีมันธรรมดา อ๋อเข้าใจผิดมาตลอด อุ้ยบูท power 40เลยนะ เฮ้ยแต่มันก็อยากบิงต่อเหมือนกันนะ ถ้าบิงต่อก็19 ล้านไง อันนี้ก็ขายได้4.5 ล้านโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ สักหน่อยไหม อยากรู้ว่ามันยากแค่ไหนขอดูหน่อย ไข่มุกดำโอ้ง่ายอ่ะเลยกูบิงแถมเลย ไป let's go บิงแถมสักหน่อยคลิปนี้ วิ่งโชว์แล้วก็มาเสี่ยงดวงสักนิดนึง และบิงแค่แถวเดียวใช้ของโคตรง่ายเลย จริง ใช้แค่ไข่มุกดำชิ้นเดียวต่อช่อง มันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายได้มาก บิงแล้วมาลุ้นกัน 19 ล้าน โอ้ชิบหาย แตก พลาดรางวัลไอเทมหาย มันกลัวเอาเงินไปโยนทิ้ง5 ล้าน <sighs> ดวงซวยชิบหายเลย โอเค คลิปนี้ก็มานี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าชอบ ไปแล้วทุกคน เจอกันครับ ไปฮะ